พามาเดินป่าเนี่ย
Oh yeah.
ขายิ่งดีเลย
Put that on with your sound.
ไม่เรื่องละสามี เนี่ย
If not, put that one over the top of that.
เดินป่าทุกคนเดินป่า
I'm, I'm,
ลูกสาวก็
I'm changing.
คุยอะไรกับลูกก็ไม่รู้ จอยเปลี่ยน รองเท้า
I'm, I'm taking my backpack and
เปลี่ยน รองเท้าก่อนทุกคนรองเท้า เดิน
we're only going up there as far as you want.
จอยก็จะมีของ
That's all.
ไม้เท้าอะนะทุกคนนะสำหรับเดิน
Were you going to the, the Abbey? What castle?
Oh,
Um, I think, yeah, it's twenty, I can't believe
oh my god,
it's twenty-five quid each.
Insane. What do you even do there?
I know. Nothing.
That's so
It's just they've got greedy.
เอาใส่ยัง ไงอะ
Thing is, the bloke who took over it, one of the one of the family, he just complete everybody, all the gardens and volunteers because they think it's like a prestige thing. You know, I work for Castle Howard. Actually, no, you don't. You don't get the garden. Oh yeah. Yeah, come down on the car. You see you and I said you won't remember, but I sent you a video years ago at Stepping Stone.
ตอนเกือพี่แอนดี้มาวิ่งมาราธอนนะทุกคนกลางค่ำกลางคืนต้องวิ่งผ่านตรงนี้นางว่าจอยเพิ่งมาครั้งแรกนะ
But good
ไม่เคยมาก่อนไม่เคยมาที่นี่ แต่ไอ้ตรงที่ โบสถ์อะ
This is really nice.
โบสถ์เก่าแก่เคยเคยผ่านเคยเข้าไปอยู่ กับย่า
We've got, we've got hats, we've got balaclavas,
รองเท้าเดิน
we've got
ใส่รองเท้าเดิน
Oh my god, we've got a valley.
What?
We've got a valley. A valley.
Oh, yeah.
เสียงรถ ก็มีคนอาศัยอยู่นะอย่างเงี้ยก็มีมีคนอาศัยอยู่ทุกคนในป่าในเขาเนี่ย
Ew.
farmer เขาอยู่ นู่น สองคนพ่อลูกเขาตะโกนกรีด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 กันอยู่นะ ตะโกนกันกรีดกรีดนี่ไม้ทุกคน มีสองอัน แล้วก็รองเท้าเดิน ไม่ได้ไปเดินปีนเลยเดินธรรมดาเนี่ยแหละ มันน่าจะมีเห็ดนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยแถวเนี้ยมันมีแน่แหละเนี่ย เออ มันหมดหน้าละ มีเห็ดแน่ เออสถานการณ์แล้วอ่ะ อืม มาละ
Mm-hmm. Yeah, that is
ลูกก็เพราะลูก
Wow, it's so pretty.
Bye. Can you do favor for me, love? ไป go swim and get some duck for me. I will do road duck for you. You want before go to back to London? อืมไม่พูดด้วย
What?
มันต้องมีเห็ดป่าเนี่ยทุกคนอะ feeling อะมันเหมือนมากเลย
Are they solid?
เออ ดูเดี๋ยวเราดูเสียงหรอก
Yeah, I walk on leafy, leafy bits. It's always favourite.
เดิน ด้านหลัง
That's just sitting there.
แวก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 กัน นะ
Walk it over.
อืมนั่นนะทุกคนเห็ดเน่า
Laughing at you.
Sorry, I feel like I've turned into
เห็ดเห็ดขอนสนแน่เลยเนี่ยเห็นไหมพอเน่าเขาก็จะลงออกอย่าง
I can
เงี้ย
Now you'll get nice and you see all the way down there.
กองกัน อุ้มปุ้มอยู่ นะ อืม
See all,
เห็นไหม
so pretty, Dad.
I knew you'd like it.
Love it. Oh, the water's so nice.
ดูดิ เต็มเลย ข้างบนไม่มีหรอก
It's like
นางฟ้านางลมมา
turquoise.
Geese.
สวย
They had mixture of birds.
นะตื่นเต้นนะคือเห็นเห็ดนี่แหละ
Bloody newts and all.
เอ อ นิวนิวนั่นแหละอันนี้เออ
Get that one upside down.
ไป
That one swum then it was upside down, it bum sticking out of water.
อื มโอเคโอ้โหไก่ป่าวิ่งกันเต็มเลยทุกคนนู่นน่ะนู่นน่ะ
Then One Saturday I came
ไก่ป่าเต็มเลย
back.
ไป
You follow this
พ่อลูกเขาเนี่ย
and today bush beaters shouting, you know, the bush beaters like go in front of it,
เราจะจับ
like on the
ไปอันนี้ สวยนะทุกคนใบไม้เปลี่ยนสีเห็นไหมสวยมากเลยชี้บอกลูกอะไรก็ไม่รู้ไปเดินไปเดินไปไก่ป่าเยอะๆมันร้องกรีดกราดกรีดกราดกันอยู่เนี่ยมันได้ยินเสียงคนอะไก่ป่าเยอะแต่ว่าต้องมีเห็ดป่าเนี่ยทุกคนมีต้นสนมีต้นทุกอย่างเลยมีบลูเบอร์รี่ด้วยอืมเราต้องให้อันดี้พามาเงียบมากไม่ค่อยมีคนเดินแต่ว่ามันก็มันก็ให้คนเดินนะเพราะพี่อันดี้ก็วิ่งมาราธอนผ่านมาทางนี้ทุกคนมีที่มีที่จอดรถเล็กๆนิดนึงเงี้ยจอดรถได้แค่สองคันอย่างเงี้ยอืมอ่ะนั่นแวกแวกแวกอยู่นั่น เห็นไหมทุกคนจอยบอกว่ามันต้องมีเห็ดมันมีเนี่ย เห็นไหมล่ะ ดอกนึงอยู่นะ แต่มันต้องมีเยอะกว่านี้แหละ ต้นหน้ามันอะ นั่นน่ะ ดอกนึงตั้งโคโมอยู่นะ เห็นไหมเมื่อกี้จอยพาไปดูอยู่ เห็ดอะ มันมีป่าเนี่ย นี่ก็เดินกลับกันละ How many miles I walk, Andy?
Now,
Yes.
um, by the time I get back to the car, about two and a half miles.
Two and a half mile. How many kilo then?
Um, it's about four kilometres.
อ๋อ four กิโล เดิน four four กิโลเพื่อนๆสี่กิโล เออ เดินไปถึงค่ะ ไปถึงค่ะไปถึงรถอ่ะ สี่กิโล วันนี้ ครั้งแรกนะเพื่อนๆที่จะออกมาเดิน แบบอย่างนี้ทุกคน แบบว่าตามชนบทเนี่ย
Maybe for a couple of miles an hour. Oh, yeah, yeah. Coffee and a biscuit at Nanny's.
ต้องแวะบ้านแม่ย่าอีก มีกุญแจเข้าบ้านแกอยู่ แต่แกคงทำงานแหละ ใบไม้ก็ร่วง ร่วงหล่น ร่วงหล่นร่วงโรย ลูกสาวเขาชอบเดินเดินแบบนี้นะ ก็เลยชวนกันมา นะ ใช่ไหม
Uh-huh. To do.
ยืนเหมือนทำท่าจะต่อยเมียเลยเนี่ยก่อน เออนี่ไส้ หันมาดูแล้วเหมือนจะต่อยเราเลย ใบไม้ร่วงทุกคน นะ
Wow, look at that lot.
นะ นั่นนะ ร่วงอยู่นะ นั่นนะ เออใบไม้ร่วง มันสวยนะใบไม้ร่วงเนี่ย รองเท้าเดินที่ว่าน้องแอนซื้อให้จอยตั้งแต่วันแม่สองสามปีที่แล้ว เอามาใส่เดิน มันรู้สึกว่ามันกัดเท้าจอยเพื่อนๆ ใกล้จะถึง ลานจอดรถละ ถนนใหญ่ ใหญ่ก็ไม่ใหญ่มากหรอก ใหญ่ ใหญ่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก ใหญ่พอประมาณของเขานั่นแหละ เขามีการไอ้นี่ อันนั้นไก่ป่ากันอยู่น่ะรถ คนรวยจอดกันเต็ม ไม่อยากจะพูดในนี้นะมันจะติด เหลือง นั่นแหละเทศกาลไก่ป่าก็ เต็มกันเลย เห็ดรอยเห็ด เต็มเลย เห็ดอะไรบ้างไม่รู้แต่รู้ที่รู้ๆว่ามันมีเห็ดผึ้งเก่ารัดที่นี่มันก็ต้องมีเห็ดผึ้งหวาน เพราะมันเป็นป่ามันอุดมสมบูรณ์ไง สามีบอกว่าฉันพาเธอมาเนี่ยหน้าเห็ดเนี่ย หลอกล่อให้เมียมาเยอะ <laughs> หลอกล่อให้จอยมาเยอะ ทุกคน ไปทีนี้ จ้ะทุกคนจ๋า โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์ กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบาย